ศุกร์ที่ 1 สิงหาคมนี้โลกจะต้องเผชิญกับภาษีนำเข้าที่สูงขึ้นจากรัฐบาลทรัมป์นะคะ จุดกระแสความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับหลายประเทศนะคะ การเจรจาการค้าก็ได้ถูกเลื่อนออกมาถึง 2 ครั้งค่ะ จากเมื่อวันที่ 2 เมษายน ซึ่งเขาเรียกกันว่าเป็นวันปลดปล่อยนะคะ คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาเรียกอย่างนั้น เป็นวันที่ 9 กรกฎาคม และล่าสุดเลื่อนมาเป็นวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ เมื่อเดือนเมษายนค่ะ คุณทรัมป์เขาได้อ้างนะคะว่าเขาทำข้อตกลงกว่า 200 ฉบับ ขณะที่ที่ปรึกษาด้านการค้า คุณปีเตอร์นาวาโรนะคะระบุว่า 90 ข้อตกลงใน 90 วัน เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงสหรัฐทำข้อตกลงได้เพียง 8 ฉบับเท่านั้นใน 120 วัน รวมไปถึงกับสหภาพยุโรปด้วยค่ะเราเริ่มกันที่สหราชอาณาจักรก่อนเลยนะคะ เป็นประเทศแรกค่ะที่บรรลุข้อตกลงนะคะ สหราชอาณาจักรนะคะ หรือว่าอังกฤษค่ะ เป็นชาติแรกที่ตกลงทางการค้ากับสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะ ข้อตกลงระบุอัตราภาษีพื้นฐานที่ 10% ค่ะ พร้อมกับโควต้าและข้อตกลงยกเว้นสำหรับสินค้าเช่น ยานยนต์แล้วก็อากาศยานนะคะ มีบางประเด็นค่ะ อย่างภาษีเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมของอังกฤษที่สหรัฐตกลงจะลดให้แต่ยังไม่มีข้อสรุปนะคะ รวมถึงภาษีบริการดิจิทัลของอังกฤษที่ทรัมป์ต้องการจะให้ยกเลิกค่ะหันมาดูทางด้านของประเทศที่บอกว่าเขาเป็นคู่แข่งกับเรานะคะ คือเวียดนามเป็นชาติที่2นะคะที่ทำข้อตกลงกับสหรัฐ โดยทรัมป์เขาได้มีการประกาศเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมว่าอัตราภาษีจะลดจาก 46 เหลือ 20% หนึ่งในประเด็นสำคัญก็คือภาษี 40% สำหรับสินค้าสวมสิทธิ์จากประเทศที่ส่งสินค้ามายังเวียดนาม ก่อนส่งต่อไปยังสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งยังไม่ชัดเจนว่าจะบังคับใช้อย่างไร เพราะมันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ local content ด้วยนะคะถัดมาค่ะ ก็เป็นประเทศในอาเซียนเนี่ยแหละค่ะ ก็คืออินโดนีเซียนะคะ ในข้อตกลงเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมสหรัฐอเมริกาได้มีการลดภาษี 32% เหลือ 19% ให้กับอินโดนีเซีย แล้วก็จะยกเลิกภาษีที่เป็นนำเข้าสินค้าสหรัฐอเมริกากว่า 99% ที่อินโดนีเซียจะเปิดให้สำหรับสินค้าสหรัฐอเมริการวมถึงเกษตรกรรม พลังงาน ข้อตกลงก็ยังรวมไปถึงการหารือเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีอื่นๆ ที่เป็นอุปสรรคต่อสินค้าอเมริกันด้วยนะคะมาดูกันด้านของที่เป็นฐานที่ตั้งกองทัพของสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ ฐานทัพอเมริกาก็คือฟิลิปปินส์นะคะ ประกาศเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ต่างจากประเทศอื่นๆในอาเซียน เพราะฟิลิปปินส์ลดภาษีเพียงแค่ 1 จุดเท่านั้นเองนะคะ จาก 20 เหลือ 19% ค่ะ โดยคุณทรัมป์เขาบอกว่าฟิลิปปินส์จะไม่เก็บภาษีสินค้าสหรัฐ และ 2 ประเทศจะร่วมมือกันทางด้านของทหาร แม้ไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าทั้งสองประเทศก็มีสนธิสัญญาป้องกันร่วมกันนะคะ ตั้งแต่ปี 1951 ค่ะ มาดูกันอีกประเทศหนึ่งที่ใช้เวลาในการพูดคุยนานมากถึง 8 ครั้ง ก็คือญี่ปุ่น เป็นประเทศเอเชียรายใหญ่ที่ 2 รองจากจีนนะคะ ที่บรรลุข้อตกลง โดยลดภาษีจาก 25 เหลือ 15% เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม และเป็นประเทศแรกที่ได้อัตราภาษีพิเศษสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ คุณทรัมป์เขาได้อ้างนะคะว่านี่คือข้อตกลงที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาค่ะ โดยญี่ปุ่นจะลงทุน 550,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในประเทศสหรัฐ และสหรัฐก็จะได้กำไรถึง 90% จากการลงทุนในครั้งนี้นะคะ มาที่กลุ่มของประเทศยุโรปกันบ้างนะคะ สหภาพยุโรปค่ะ ได้มีข้อตกลงกับ EU นะคะ ก็คือสหรัฐอเมริกาได้มีข้อตกลงกับ EU นะคะ บรรลุเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะคะ โดยภาษีพื้นฐานเนี่ยลดลง 15% จากที่เคยขู่ไว้ถึง 30% ค่ะ และภาษีรถยนต์นะคะลดเหลือ 15% ค่ะ สินค้าบางประเภทเช่นเครื่องบิน ยารุ่นทั่วไป กลับไปใช้อัตราก่อนมกราคม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มีผู้นำยุโรปบางรายนะคะ เขาก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ข้อตกลงนี้นะคะ บอกว่ามันเป็นการยอมจำนนจนเกินไป มันก็เลยกลายเป็นวันที่มืดมน ขณะที่กรรมาธิการการค้า EU ก็มองนะคะว่าอันนี้มันคือข้อตกลงที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ค่ะ สดๆร้อนๆนะคะก็คือเกาหลีใต้ค่ะ ได้ภาษีไปที่ 15% นะคะ เกาหลีใต้เขาได้มีการบรรลุข้อตกลงล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีนี้เองนะคะ โดยมีเนื้อหาใกล้เคียงกับของญี่ปุ่นค่ะ คือได้รับอัตราภาษีรวม 15% นะคะ คุณทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าเกาหลีใต้จะให้เงินลงทุน 350,000 ล้านดอลลาร์ภายใต้การควบคุมของสหรัฐอเมริกา ซึ่ง 90% ของผลกำไรเนี่ยจะเป็นของชาวอเมริกัน ทางด้านของประธานาธิบดีของเกาหลีใต้เขาบอกว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันจะช่วยให้บริษัทเกาหลีเนี่ยเข้าไปในตลาดสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะอุตสาหกรรมต่อเรือและเซมิคอนดักเตอร์ อันนี้คือข้อแลกเปลี่ยนร่วมกันนะคะ เอาละคราวนี้เรามาดูประเทศที่ถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงกับทางสหรัฐอเมริกาไม่รู้ว่าเป็นคู่แค้นด้วยหรือเปล่านะคะว่าตอนนี้เศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของความมั่นคงต่างๆนั้นหายใจรดต้นคอ ก็คือประเทศจีนที่เคยโดนไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อปี 2017 รอบนี้มาโดนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สหรัฐอเมริกาใช้นโยบายต่างจากประเทศอื่นๆค่ะ โดยไม่ทำข้อตกลงแต่เลือกใช้การพักชั่วคราวนะคะจีนถูกเก็บภาษี 34% จากวันปลดปล่อยนี้ แล้วก็ถูกขึ้นอีกหลายรอบทีเดียวค่ะ จนถึง 145% นะคะ ขาเข้าจากจีนและ 125% ขาเข้าสู่จีนนะคะ ทั้งสองฝ่ายตกลงลดภาษีในเดือนพฤษภาคมหลังจากที่เจรจากันที่กรุงเจนีวานะคะ โดยภาษีล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 30% อันนี้ของจีนนะคะ และ 10% ก็คือของสหรัฐอเมริกา การประชุมล่าสุดค่ะที่สต็อกโฮล์มนะคะก็ยังไม่มีข้อตกลงที่ขยายเวลา และก็ต้องรอคุณโดนัลด์ทรัมป์นั่นแหละเป็นคนตัดสินใจคนสุดท้ายขั้นสุดท้ายค่ะ มาดูกันที่อีกประเทศหนึ่งนะคะ ประเทศนี้มีโดนภาษีพิเศษด้วยนะคะ ก็คือประเทศอินเดียค่ะ เพราะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาได้ประกาศเก็บภาษี 25% กับอินเดีย พร้อมกับบทลงโทษที่ไม่ยอมระบุรายละเอียดนะคะ ให้เหตุผลแค่ว่ามีนโยบายการค้าที่ไม่เป็นธรรม และยังเข้าไปซื้ออาวุธกับพลังงานจากรัสเซียด้วย คุณทรัมป์เขาก็เลยบอกนะคะว่าอินเดียเนี่ยจริงๆเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ แต่ไม่เคยทำการค้ากับเราเลยในระดับที่ควร ฉะนั้นเนี่ยภาษีของพวกเขาเนี่ยจึงต้องเป็นภาษีที่สูงที่สุดในโลกค่ะ มาดูกันทางด้านของแคนาดาบ้างนะคะแคนาดานั้นเจรจากันเข้มข้นมากทีเดียวค่ะ แล้วเขาก็ถูกเรียกเก็บภาษี 35% จากสหรัฐอเมริกานะคะ ตั้งแต่ 1 สิงหาคมนี้ และทรัมป์ก็ขู่ด้วยนะคะว่าจะขึ้นอีก แคนาดาก็ตอบโต้ทันทีนะคะ บอกว่าปัญหายาที่หลั่งไหลจากแคนาดา อันนั้นน่ะเป็นการอ้างเหตุผลนะคะ นายกแคนาดาเขาระบุเลยนะคะว่ามันเป็นช่วงการเจรจาที่เข้มข้นมากๆ และอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีภาษีเลย อันนี้ถือว่าเป็นการยอมจำนนแล้วนะคะว่ายังไงแล้วก็จะต้องมีภาษีแถมมาจากคุณโดนัลด์ทรัมป์แน่นอน มาเป็นประเทศที่คู่ๆกันตั้งแต่ต้นๆเลยนะคะ ก็คือเม็กซิโกนั่นเองนะคะ เม็กซิโกค่ะถูกเรียกเก็บภาษีถึง 30% นะคะ โดยคุณทรัมป์เนี่ยเขาอ้างเรื่องของยาเสพติด แล้วก็ผู้อพยพผิดกฎหมาย รัฐบาลของเม็กซิโกนะคะพยายามจะผลักดันให้ได้ข้อตกลงก่อน 1 สิงหาคม แต่ณตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะคะมาดูกันทางด้านของออสเตรเลียกันบ้างนะคะ ทางด้านออสเตรเลียนะคะเขาถูกเก็บภาษีเป็นภาษีพื้นฐานเนี่ย 10% เนื่องจากว่าขาดดุลการค้ากับทางฝั่งสหรัฐอเมริกา แต่ถ้าหากคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาจะเพิ่มอัตราภาษีเป็น 15-20% ก็อาจจะได้รับผลกระทบนะคะ แล้วก็ไม่มีการรายงานนะคะออสเตรเลียกำลังเจรจาอย่างเป็นทางการหรือเปล่า ทั้งหมดนี้นะคะเป็นการสรุปภาพรวมค่ะว่าในช่วงของ 120 วันที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของข้อตกลงทางการค้านะคะ พูดง่ายๆครั้งนี้เป็นการทำสงครามทางการค้าครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ครั้งแรกทำกับประเทศจีนแค่ประเทศเดียวเท่านั้นนะคะ ช่วงของปี 2017 นะคะ แล้วก็เป็นทรัมป์ 1 และครั้งนั้นค่ะก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทีเดียวค่ะ สิ่งที่เห็นชัดที่สุดก็คือ supply chain นะคะ เพราะว่าประเทศจีนได้มีการกระจายความเสี่ยงทำ supply chain นะคะไปตั้งในกลุ่มประเทศต่างๆเนี่ยที่ไม่ได้รับผลกระทบเรื่องภาษีนะคะ เรียกว่าแทบจะทั่วโลกทีเดียว ผลที่ตามมาก็คือตอนนี้เราก็อาจจะต้องลุ้นกันนะคะว่าไอ้เจ้าภาษีสวมสิทธิ์เนี่ยก็คือเป็นสินค้าที่ไปผลิตที่ประเทศที่ได้รับยกเว้นภาษีต่ำๆแล้วก็ส่งเข้าอเมริกา แต่รอบนี้อเมริกาเขาไม่มีเว้นให้นะคะ ฉะนั้น supply chain ที่เกิดขึ้นจากจีนเนี่ยก็จะถูกตามไปเช็คบิลอีกทีนึง ตอนนี้สิ่งที่ทางเอกชนแล้วก็ ภาครัฐของเราเนี่ยห่วงมากที่สุด นั่นก็คือสินค้าขนาดมหึมาจากประเทศจีนที่ต้องถือว่าในช่วงของ 10 ปี 20 ปีที่ผ่านมาจีนก็ถือว่าเป็นโรงงานผลิตของโลกนะคะ แล้วเขาก็ทำได้ดีด้วย ต้นทุนต่ำมีประสิทธิภาพ แล้วตอนนี้ก็เริ่มขยับเข้าไปสู่คุณภาพมากขึ้นแล้วกำลังไหลบ่าทะลักเข้ามานะคะ อาจพูดง่ายๆคืออาจจะมาท่วมเอเชียนี้ก็ได้ ยุโรปก็ไปเหมือนกันนะคะ หรือแม้กระทั่งอเมริกาเองเขาก็เจอเช่นเดียวกันนะคะ จากนี้ไปเราต้องติดตามดูนะคะเรื่องของโครงสร้างภาษีมันได้เปลี่ยนไปแล้ว โลกการค้ามันได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ โดยผู้ชายที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ